สำหรับการผ่าฟันคุดนะคะ ก็จะสาธิตวิธีการผ่าฟันคุดล่างซี่สี่แปดนะคะ ในช่องปากซี่นี้เราไม่เห็นว่าฟันขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากเช็คชาเรียบร้อยแล้วก็เริ่มด้วยการลง blade นะคะ โดยใช้เครื่องมือ retract นะคะ ในรูปก็จะเป็น Seldin retractor นะคะ retract แล้วก็เช็คว่าตำแหน่งไหนเป็นกระดูกนะคะ เพราะว่าเราจะลง blade ไปบนกระดูกเท่านั้น ก็ลง incision จากสุดปลายนะคะ แล้วก็ตรงลงมาที่บริเวณด้าน distal ของฟัน ซี่เจ็ดค่ะ แล้วก็ลง incision จาก sulcular incision ระหว่าง interdental papilla ของฟันซี่สี่หกและสี่เจ็ดนะคะ ลง sulcular ต่อไปเรื่อยๆ จนไปต่อเนื่องบริเวณ incision vertical ด้านหลังที่เราลงไว้นะคะ แล้วก็ทำการเปิด flap ค่ะ โดยการใช้ โม number nine ค่อยๆเปิด flap นะคะ โดยจะเริ่มต้นเปิดจากบริเวณ ไอ ดี พี ระหว่างซี่หกกับซี่เจ็ดก่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นตำแหน่งบริเวณที่เปิดง่ายมากที่สุด แล้วก็ ค่อยๆเปิดต่อเนื่องไปนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราเปิด flap เนี่ย เราก็จะใช้ลักษณะของเครื่องมือเนี่ยสอดเข้าไปตรงใต้ periosteum นะคะ เพื่อให้เปิดเป็น full thickness flap หรือว่า mucoperiosteum flap ค่ะ จนกระทั่งเราเห็นเป็น กระดูกทั้งหมดเลยนะคะ จากในคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่าตำแหน่งที่เป็นสีเหลืองๆเนียนๆก็คือจะเป็นตำแหน่งของกระดูก แล้วก็หลังจากนั้นก็เอา retractor มาใส่ค่ะ จะเห็นว่าในคลิปนี้เนี่ย operator เปลี่ยนจาก retractor ตัวแรกก็คือ Seldin retractor เป็น Minnesota retractor นะคะ ซึ่งตัว Minnesota retractor เนี่ยก็จะมีข้อดีมากกว่าในแง่ว่ามันจิก bone ได้ คือมันปลายมันจะมีความแหลมมากกว่า ก็จะจิก bone ได้ พอเปิด flap เสร็จแล้วก็จะเริ่มกรอกระดูกนะคะ โดยการกรอจากด้าน mesial ไปทางด้าน distal นะคะ ผู้ช่วยก็จะทำการฉีดน้ำลงไป เราก็จะกรอไปเรื่อยๆนะคะ โดยจะกรอด้าน buccal ไปจนทางด้าน distal เล็กน้อยเพื่อให้มีช่องว่างในการที่จะ elevate ฟันออกมาได้ด้วยนะคะ เราจะกรอจนถึงบริเวณที่เป็น ซี อี เจ ของฟันคุดที่เราทำการผ่าอยู่นะคะ หรือบางทีเราก็จะเห็นลักษณะของเลือดเนี่ยที่ซึมมาตลอดแนวของบริเวณที่เรากรอไป เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรากรอไปจนถึงบริเวณ cancellous bone แล้วนะคะ ถ้าเรากรอไม่ถึง cancellous bone เนี่ยการ elevate ฟันฟันมันก็จะไม่ออกเพราะว่าตัว cortical bone เนี่ยมันไม่สามารถขยายได้นะคะ ก็เช็คว่าเรากอครบแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆเริ่มทำการแบ่งฟันนะคะ ตอนเราจะแบ่งฟันเนี่ยเราอาจจะเอา retractor retract flap ดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ตัว flap เนี่ยเข้ามายุ่งบริเวณที่เราจะทำการแบ่งฟันนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเราเผลอเอาหัวกอไปโดนเหงือกเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการฉีกขาดได้นะคะ ถ้าเรากอกระดูกเพียงพอแล้วเราจะสังเกตเห็นบริเวณ ซี อี เจ และ furcation เราก็ใช้หัวราวนะคะ เจาะเข้าไปตรงบริเวณ furcation เพื่อ mark ตำแหน่งที่เราจะทำการแบ่งฟันค่ะ แล้วก็ใช้หัว fissure นะคะ กอแบ่งฟันขึ้นมาจากบริเวณ furcation นะคะ ตามแนว longitudinal ค่ะ ในบางครั้งคนไข้อาจจะรู้สึกเสียวระหว่างที่เรากรอฟันเราก็อาจจะเติม intrapulpal injection ลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการแบ่งฟันต่อด้วย fissure bur นะคะ การแบ่งฟันเนี่ยก็จะแบ่งจาก furcation ขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาบริเวณ occlusal surface ของฟันคุดนะคะ แต่อาจจะไม่ต้องขาดทั้งหมดก็ได้ เราอาจจะเหลือเนื้อฟันบริเวณ occlusal surface ไว้เล็กน้อยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรนะคะ เพราะว่าถ้าตามหลักการแล้วเนี่ยเวลาเรา split เนี่ยมันก็จะแตกอยู่ดี เพราะว่าตำแหน่งนั้นมันบางมาก ความลึกที่เราจะกอเข้าไปจะสังเกตเห็นว่าก็จะมิดตัวปลาย fissure bur นะคะ ก็คือจริงๆเข้าไปประมาณ สองในสาม ของความลึกในแนว buccolingual ค่ะ เมื่อเรากรอเพียงพอแล้วนะคะ ก็เอา เครื่องมือ มาเช็คก็ได้โดยการใช้ Explorer นะคะ เช็คว่าความลึกของตัวรอยกรอที่เรากรอเข้าไปเพียงพอ จากนั้นเราก็ใช้ elevator ใส่เข้าไปบริเวณตรงกลางนะคะ ใส่จากนั้นเราก็ทำการ split ฟัน ให้มันแยกออกกันเป็นสองส่วนนะคะ แล้วก็ค่อยๆ elevate ทางด้าน distal part ออกก่อน จะสังเกตเห็นว่าเราจะเริ่ม elevate จากด้าน mesial ก่อนก็คือตรงที่เราแบ่งฟันนะคะ แล้วก็เอา elevator จิกฟันขึ้นมา และใช้ artery forceps ในการจับตัวฟันเนี่ย ขึ้นมา แล้วก็ถ้าหากว่าติดทิชชู่อะไรเราอาจจะหมุนตัวทิชชู่นั้นออกนะคะ เพื่อป้องกันการฉีกขาดของเหงือกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ elevate part mesial ขึ้นมานะคะ ก็ใส่ elevator เข้าไปทางด้าน mesial โดยหันด้านโค้งเนี่ยเข้าหาฟันที่เราจะทำการ elevate ออกมานะคะ แต่ว่าจะเห็นว่ามันต้องใช้แรงค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ฟันยังไม่สามารถออกได้ เพราะว่าไปติดอยู่กับบริเวณใต้ height of contour ของฟันซี่ข้างหน้านะคะ เราก็ทำการแบ่งฟันเพิ่มเติมนะคะ ในแนว cross sectional โดยแบ่งจากด้าน mesial ไปทางด้าน distal ค่ะ ความลึกของการแบ่งฟันก็จะแบ่งเข้าไปประมาณ สองในสาม ของความกว้างในแนว buccolingual เช่นเดียวกันนะคะ ใน step นี้เนี่ยเราสามารถที่จะแบ่ง part mesial เนี่ยให้ complete cut จากด้าน mesial ไปทางด้าน distal ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราแบ่งฟันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ elevator โดยหันด้านโค้งขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ split หลังจากนั้นเราจะสามารถเอาส่วนที่เป็น mesial crown ออกมาได้ง่ายขึ้น ใช้ artery forceps เช่นเดิมนะคะ ในการจับเอาตัว mesial crown ออกขึ้นมา ถ้ายังติดอยู่ก็อาจจะใช้ elevator เนี่ยค่อยๆดันเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ตัว crown ขยับมากขึ้น หลังจากที่เราเอา part mesial crown ออกนะคะ เราก็ใช้ elevator ในการแคะรากส่วนที่เป็น mesial root ออกมาทางโดยใส่เครื่องมือทั้งทางด้าน mesial แล้วก็ด้าน buccal นะคะ พอรากฟันขยับมากแล้ว เราก็ใช้ artery forceps หนีบตัวรากฟันออกมาค่ะ และทำการ curette นะคะ ตำแหน่งที่เราจะ curette ส่วนใหญ่ที่จะมี granulation tissue เนี่ยจะเป็น dental sac ของฟันคุดค่ะ ก็คือบริเวณ distal ของฟันซี่เจ็ดข้างหน้า จากนั้นก็ทำการล้างแผลให้สะอาดนะคะ ทั้งบริเวณใต้ flap เพราะบางทีเวลาเรากรอกระดูกเนี่ยอาจจะมีเศษกระดูกหรือว่ามีเศษฟันเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างใต้ flap จากนั้นก็เอา suction มาถือเองด้วยโอเปอเรเตอร์เองนะคะ ดูดดูในซ็อกเก็ตว่าเรียบร้อยดีจึงค่อยเริ่มทำการเย็บแผลค่ะ ใน step ของการเย็บแผลก็จะเริ่มเย็บจากทางด้าน ไอ ดี พี ก่อนนะคะ โดยการตักเหงือกทางด้าน buccal บริเวณ ไอ ดี พี ไปทะลุที่ด้าน lingual ค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ตักกลับนะคะ ใน step ตักกลับเนี่ยเราไม่ต้องตักเหงือกแล้ว เราแค่สอดเข็มผ่านบริเวณ proximal surface นะคะ ให้ผู้ช่วยช่วยถือ retractor ไว้ แล้วก็มือของเราเนี่ยก็ทำการผูกไหมนะคะ กดให้ตัวปมไหมเนี่ยแนบกับ interdental papilla แล้วก็ให้ผู้ช่วยตัดไหมนะคะ ความยาวประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยทำการเย็บตัว vertical incision ทางด้านหลังนะคะ โดยการเริ่มเย็บบริเวณ distal ของซี่เจ็ดก่อนนะคะ ตักทางด้าน buccal แล้วก็ทางด้าน lingual นะคะ หลักการก็คือเราจะเย็บตัว flap กลับไปที่เดิมค่ะ ดังนั้นจริงๆแล้วเราจะเย็บ stitch นี้ก่อน หรือว่าจะเย็บ stitch ด้านหลังก่อนก็ได้ แต่ว่าขอให้ flap กลับไปที่เดิมนะคะ ผูกปมให้แน่นแล้วก็ทำการตัดไหม และก็ stitch สุดท้ายนะคะ เราจะดึงให้แผลมันตึงนะคะ เป็นเส้นตรง แล้วก็ตัก ทางด้าน distal ออกมาทางด้าน lingual แล้วก็ทำการเย็บแผลนะคะ ผูกปม เหมือนกันเลย ก็สำหรับการเย็บแผลฟันคุดนะคะ เราก็จะเย็บเป็นเทคนิค Simple Interrupted Suture โดยเริ่มต้นจาก key stitch ก่อนนะคะ ก็คือ stitch แรกเนี่ยก็จะเป็น stitch ตรงบริเวณ ไอ ดี พี ค่ะ แล้วก็ค่อยตามไปด้านหลังเรื่อยๆ จะเห็นว่าพอเราเย็บแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เลือดก็จะหยุดไหลระดับประมาณหนึ่งนะคะ ข้างในมันก็จะเกิดการคลอตอยู่ เราก็ เช็คว่าตรงไหนไม่พอ อย่างนี้ ตรงด้าน distal ของฟันที่เจ็ดยังไม่ค่อยแนบดีนะคะ ก็ทำการเย็บเพิ่มนะคะ โดย stitch นี้เนี่ย โอเปอเรเตอร์เขาจะตัก more buccal ก็คือ more mesial ด้าน buccal เนี่ยจะตักค่อนมาทาง mesial ของด้าน buccal นิดนึง แล้วก็ด้าน lingual เนี่ยก็จะตักไปทาง mesial ของด้าน lingual นิดนึงนะคะ เพื่อเวลาที่ผูกปมไหมแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัว เหงือกเนี่ยถูกกดลงไปใต้ Height of Contour ของซี่เจ็ด แล้วทำให้เกิดการซีลกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผูกให้แน่น ในแผลฟันคุดเนี่ยเราก็จะเย็บตั้งแต่ประมาณ สองถึงสี่ stitch นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดเหงือกยาวแค่ไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยมันมีความซีลเพียงพอหรือว่าแผลดีหรือยังนะคะ ถ้าไม่พอเราก็เย็บเพิ่มได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการล้างแผลนะคะ เช็คว่าไม่ได้มีเลือดออกตรงไหนรุนแรง ล้างในช่องปากคนไข้บริเวณลิ้นบริเวณเพดานปากนะคะ เพราะบางทีเวลาเรากออาจจะมีเศษฟันเศษกระดูกเนี่ยไปติดได้นะคะ ซับให้แห้ง แล้วก็เอาผ้าก๊อซให้คนไข้กัดค่ะ